นี้ควงคู่กันมาเลย
ใช่แล้วค่ะมาแสดงความยินดีกับพี่ก้องนะคะ แล้วก็ในวันนี้ก็เป็นถือว่าเป็นโอกาสที่ดีค่ะ ที่ก็ตอนนี้เราก็พร้อมในหลาย ๆ ส่วนแล้วนะคะ พร้อมที่จะบอกกำหนดวันแล้ว แล้วก็อยากจะขอเรียนเชิญพี่ ๆ สื่อมวลชนทุกคนด้วยนะคะ แล้วก็ทุกคนที่ที่เรารักเคารพอะค่ะ ให้มาร่วมงานของเราค่ะ
ตกลงเป็นวันไหนอะไรยังไงครับพี่
ตกลงเป็นวันไหนคะ
ก็วันเป็นวันที่ สิบ พฤศจิกายนนี้นะครับ
จัดที่ไหนคะพี่นุ้ย
จัดที่ ซี ดี ซี ค่ะชั้นสอง
ที่คริสตัลฮอลล์ครับ
Crystal Hall ค่ะ
พอดีว่าเราจะทำอาหารเองทั้งหมด
ธีมจัดงานเป็นยังไงครับพี่นุ้ยธีมจัดงาน
ธีมเป็นยังไง
ธีมเหรอคะก็ธีมเป็นคือย้อนยุคนิดนึงนะคะ เพราะว่าย้อนไปในยุคที่ที่มีการรณรงค์ให้รับประทานก๋วยเตี๋ยว ซึ่งก็ก็ตรงกับปอนร้านเย็นตาโฟเครื่องทรง แล้วก็เป็นยุคที่มีการประกวดนางสาวไทย ตอนนั้นเป็นนางสาวสยาม ก็เป็นยุคเดียวกันเลยนะคะ ก็เลยเอาล่ะเราจับจับยุคนี้ละกัน ก็จะแนวแนวย้อนยุคหน่อย แล้วก็โดยส่วนตัวนุ้ยเองก็เป็นคนชอบเสื้อผ้าสไตล์แบบวินเทจอยู่แล้วนะคะ เป็นแนวแบบ ห้าสิบ หกสิบ ประมาณนี้ค่ะ
แสดง
ย้อนยุค
อืม
ว่าชุดบ่าวสาวก็จะไปแนวยุคนั้นด้วย
ไปยุค
ใช่ค่ะ ก็จะเป็นแนวยุคนั้น จริงๆ เริ่มต้นตั้งแต่เช้าเนี่ยก็น่าจะเป็นแนวแนวแกสบี้นะคะ แล้วก็ไล่ยุคมาเรื่อยๆค่ะอืม
ตอนนี้ชุดไปถึงไหนยังไงนะคะ
ตอนนี้เหรอคะ ตอนนี้เอ่อทางทางทีมเอ่อพี่บัตรอมิตาก็ก็มีการเร่งทำชุดช่วงเช้าให้อยู่นะคะ มีการไปเลือกผ้าตอนนี้อาจารย์โกมลผ้าโบราณก็ทอผ้าให้ใหม่อยู่ <laughs> แล้วก็ส่วนส่วนส่วนตอนเย็นก็ทางทางคุณเล้งไฟนาวอ๋อไม่ใช่ขอโทษ คุณลิ้มห้าสี่สามสองส่วนตอนเย็นก็คุณลิ้มไฟนาวค่ะเอ่อก็มีการเข้าไปคุยเรื่องชุดกันอยู่ค่ะ
งานเลี้ยงอะไรก็จะโทนเดียวกันหมดเลยย้อนยุคหมดเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่ค่ะก็จะจะจริงๆเราจะมีเขียนอยู่ในการ์ดด้วยค่ะอืม
เป็นมั่นเช้าแต่ง
ใช่มันเช้าแต่งเย็นเลยทีเดียว
สินสอดทองมั่นเท่าไหร่คะพี่นุ้ยคะ
ถามไปชายค่ะถามพี่ปอน
ผู้ชายพี่ปอนค่ะว่าไงคะ
จอด
ก็อุบไว้ก่อนดีกว่ามั้งครับ
แน่
<laughs>
เตรียมแหวนเพชรไว้กี่กะรัตดีคะพี่ปอนค่ะ
แหวนเพชรห้ากะรัตครับ
กลัวจะหนักนิ้วไหมคะพี่นุ้ย
ค่ะมีพื้นที่อีกเยอะ
ใครรับผิดชอบค่าใช้จ่ายการจัดงานครั้งนี้ครับพี่
ก็จริงๆก็เออทางทางปอนเขาคุณแม่คุณแม่คุณพ่อปอนใช่ค่ะดูแลตรงนี้เพราะว่าอาหารเนี่ยก็จะมาจากร้านอาจารย์มาริกาเลยค่ะ
ที่บ้านคุณแม่ครับ ก็ฝั่งคุณพ่อคุณแม่ คืออาหารเราจัดเองหมดทั้งหมดครับ แล้วก็พอดีสถานที่ที่ก่อนหน้านี้แจ้งว่ามีปัญหาก็เพราะว่าหลาย ๆ ที่ไม่อนุญาตให้นำอาหารเข้าไป แต่ที่นี่เราสามารถเช่าห้องเปล่า ๆ เพื่อจะเอาอาหารของเราเข้าไปเสิร์ฟทั้งหมดได้
อย่างพี่นุ้ยเหมือนเตรียมตัวมานานมากแบบเยอะแยะหลายคือแบบหลายลิงหลายสิ่งอะไรอย่างเงี้ยจะต้อง
เตรียมพร้อมแล้ว
อ่ะเดินหน้าหน่อย
พร้อมดิ
คือเราก็เกรงใจตรงนี้เนาะ
เราจะเตรียมตัวมานานมาก
อะไรนะจ๊ะ เตรียมตัวมานานมากก็จริงๆก็ตั้งแต่ประมาณปลายปีที่แล้วอะนะคะที่
ต้นปีที่แล้ว
ฮะ
ต้นปีที่แล้ว
อ๋อเหรอต้นปีที่แล้วนะ <laughs> ก็ <laughs> มันรู้สึกว่าก็ก็นานพอสมควรคือคือปอนเขาก็มามาบอกแสดงเจตจำนงกับคุณพ่อคุณแม่นุ้ยนะคะเราก็เอ่อเริ่มเริ่มเตรียมตัวตั้งแต่นั้นมา แล้วแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็เตรียมตัวไปด้วยทำงานไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็เพิ่งมาเร่งๆ เอาตอนช่วงนี้ค่ะเดือนสุดท้าย
เตรียมตัวนานอย่างนี้เตรียมจะมีทายาทหลังแต่งเลยหรือเปล่าครับ
เหรอคะ <laughs> อันนี้ก็เดี๋ยวต้องไปไปไปดูอีกทีนึงค่ะอยากให้อยากให้ ผ่านพ้นงานแต่งให้ให้เรียบร้อยก่อนนะคะให้ให้ให้ทุกอย่างผ่านไปด้วยดีก่อนเรื่องเรื่องเรื่องอนาคตก็เดี๋ยวดูกันอีกทีนึงค่ะ
หลังจากแต่งงานเรือนหอค่ะพี่นุ้ยใช้บ้านใครเป็นเรือนหอ
อ๋อเออพอดีคุณแม่คุณแม่คุณแม่กับคุณพ่อปอนก็ให้ให้บ้านมาสองหลังค่ะ ในการมาทำตรงนี้ค่ะ มีสาทรกับแถวเมงจ่ายค่ะ
แล้วเลือกเลือกหรือว่าอยู่ทั้งสองหลังครับพี่
คือ
ก็ แล้วแต่ว่าหลังคือหลังที่สาทรจะเสร็จก่อนก็จะย้ายเข้าไปอยู่ที่สาทรก่อน
ค่ะ
แล้วก็รอสร้างเหม่งจ๋ายถ้าเหม่งจ๋ายเสร็จเมื่อไหร่ก็คงย้ายไปเหม่งจ๋าย
อืม ค่ะอืม
เรือนหอสองหลังเลย
ค่ะ
ไอ้อย่างการ์ดล่ะครับพี่นุ้ยแบบ
อาโชว์หน่อย
เดี๋ยวนะคะ
มิด
โอกาสเดี๋ยวไม่มีมือถือ
ตัวเอง อ่ะ
อ่าถือให้
ก็ก็จะดูว่า ก็จะดูว่าแนวแนววินเทจนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็อันนี้ก็ด้านหลัง ค่ะก็จะมีบอกสถานที่นะคะแล้วก็เอ่อถ้าใครอยากสนุกกับพวกเราก็สามารถที่จะเอ่อแต่งตัวตามธีมที่ที่เราบอกไว้ได้ค่ะใช่ใช่ วันนี้สื่อมวลชนแห่งประเทศไทยของเรา ได้เป็นที่แรกเลยค่ะ
อย่างอย่างนี้ต้องดูเลิกษ์ดูอะไรมาก่อนไหมครับ
ไม่ได้ดูเลยค่ะเร่งแท่นพิมพ์นะคะคือ
การ์ดมาส่งบ่ายสามเนี่ยครับนี่ห้าม
ปอนปอนโทรไปเร่งแท่นพิมพ์เลยนะคะอันนี้คือเอ่อกาวเนี่ยเพิ่งประกบกันนะคะเมื่อเช้านี้เลยนะคะได้ไประวังร้อนนะคะ ก็ตอนนี้ก็วางไว้ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย คนนะคะแต่ว่าเราก็อย่างที่บอกค่ะว่าการเชิญแขกไปเลยที่ต้องใช้เวลามากเราพยายามที่จะนึกให้ให้ได้ครบถ้วนทุกคนจริงๆค่ะอยากให้ทุกท่านได้มาร่วมงานของเราค่ะ
อย่างเรื่องวันที่แปดนี้ได้มายังไง
อะไรนะจ๊ะ
ได้วันที่แปดได้
สิบสิบ
วันที่สิบได้มา
วันที่สิบก็ก็ไปถามพระค่ะเป็นพระอาจารย์ที่ที่วัดเทพศิรินทร์ค่ะพอดีปอนก็ได้ไปบวชที่นั่นด้วยพระอาจารย์ก็เมตตา ดูฤกษ์ให้ค่ะ
เวลาใกล้กระชั้นเข้ามาแล้วพี่นุ้ยมีตื่นเต้นไหม
คือณตอนนี้นะคะบอกตรงว่าเอ่อตื่นเต้นตรงที่ว่าอันนี้เสร็จหรือยังนะอันนี้เราทำหรือยังนะ <laughs> อันนี้พร้อมหรือยังประมาณนี้มากกว่าค่ะตื่นเต้นเรื่องแต่งงานคงยัง
งานสมบูรณ์ไปกี่เปอร์เซ็นต์แล้วคะพี่นุ้ย
สี่สิบ
อีกสี่สิบจะสมบูรณ์ใช่ไหมคะหรือว่ายังไง
อีกหกสิบก็
อ่า
เร็วๆนี้ อีกหกสิบจะเร็วๆนี้ ก็เริ่มเริ่มเริ่มไปเรื่อยๆอะค่ะ อืม
แต่คุณแม่พร้อมกว่าคุณแม่จัดเมนูเสร็จแล้วตั้งแต่เดือนที่แล้ว
พี่ปอนลดน้ำหนักไปได้เท่าไหร่แล้วคะตอนนี้
ลดไปได้สิบกิโลครับ
อื
แต่ยังยังเหลืออีกสิบโลที่พยายามลดอยู่เหลืออีกเดือนเดียวเนี่ย
ม
ว่าจะทันไหมคะพี่ปอน
เดี๋ยว เดี๋ยวจะลองทานกาแฟ
นี่ไง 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 พี่ก้องพูดให้แล้วนะ <laughs> ค่ะ